ชายผู้ร่ำรวยเดินเข้าสู่ไซต์ก่อสร้างโดยไม่รู้เลยว่า สายตาคู่นั้นที่เขามองผ่านไป คือเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาเอง เด็กชายคนหนึ่งทำงานหนักจนแทบล้มทั้งยืน เขาไม่เคยรู้เลยว่าความลับจากอดีตจะกลับมาทวงเขาด้วยเลือดเนื้อและน้ำตา เรื่องราวที่จะเปลี่ยนชีวิตของเศรษฐีคนนี้ไปตลอดกาล อย่ากระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียว เพราะตอนจบคุณไม่มีวันเดาออกแน่นอน เศรษฐีใหญ่เดินตรวจงานที่ไซต์ก่อสร้างในเช้าวันหนึ่ง แสงแดดแรงจากกระทบใบหน้าทำให้เขายีตาเล็กน้อย เสียงเครื่องจักรกลดังครืนไปทั่วพื้นที่ ฝุ่นลอยอบอวลในอากาศกลิ่นเหล็กผสมกลิ่นเหงื่อของคนงาน เขาใส่สูทสีเทาเข้มรองเท้าหนังเงาวับตัดกับความสกปรก รอบตัวอย่างสิ้นเชิง คนงานหลายคนก้มหน้ารีบทำงานไม่กล้าแม้แต่จะสบตา แต่สายตาเศรษฐีกลับหยุดลงที่เด็กชายคนหนึ่ง เด็กชายสวมเสื้อยืดเก่าๆสีซีดขาดตรงชายเสื้อ มือทั้งสองข้างเปื้อนปูนลำตัวเปียกโชกด้วยเหงื่อ เขากำลังแบกกระสอบทรายหนักเกินตัวเดินโซซัดโซเซ เศรษฐีขมวดคิ้วรู้สึกขัดใจที่เห็นเด็กมาทำงานหนักเช่นนี้ เขาหันไปถามหัวหน้าคนงานด้วยน้ำเสียงเย็นชา ทำไมมีเด็กอยู่ในไซต์ก่อสร้างใครให้เข้ามา หัวหน้าคนงานหน้าซีดรีบวิ่งมาหา ค่ะ ขอโทษครับท่านเขามาสมัครเองบอกว่าต้องการเงินเรียนหนังสือ เศรษฐีหันกลับไปมองเด็กชายอีกครั้ง หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นอย่างประหลาด เด็กคนนั้นเงยหน้าขึ้นพอดีดวงตาโตสดใสเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ดวงตาคู่นั้น คุ้นเคยอย่างน่าประหลาด ความทรงบางอย่างวาบผ่านหัวเขา หญิงสาวคนหนึ่ง รอยยิ้มอ่อนโยน น้ำตาในค่ำคืนที่เขาตัดใจเดินจาก เขาเดินเข้าไปใกล้เด็กชายช้าๆ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังกึกกึก เด็กชายหยุดเดินมองเขาด้วยความสงสัย หนูชื่ออะไรเขาถาม เด็กชายยืนตรงตอบด้วยน้ำเสียงเรียบแต่จริงใจ ผมชื่อไทม์ครับ ชื่อที่เหมือนมีค้อนทุบลงกลางใจของเศรษฐี เขาแทบลืมหายใจเมื่อได้ยินไทม์ชื่อนี้ไม่ใช่ชื่อธรรมดา มันคือชื่อที่เขาเคยกระซิบกับหญิงสาวคนนั้น ชื่อที่พวกเขาเคยตกลง จะตั้งให้ลูกถ้าวันหนึ่งได้มีด้วยกัน เศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงรอบข้างเงียบงัน เหลือเพียงเสียงหัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เขายื่นมือออกไปแตะบ่าของเด็กชาย แม่ของหนูชื่ออะไรเหรอ เด็กชายลังเลเล็กน้อยก่อนตอบเบาๆ แม่ชื่อพิมพ์ค่ะ แม่เสียไปเมื่อสองปีที่แล้ว ขาของเศรษฐีอ่อนแรงอย่างฉับพลัน เขาทรุดลงนั่งกับพื้นโดยไม่สนใจชุดราคาแพงที่เปื้อนฝุ่น กลิ่นปูนกลิ่นเหงื่อกลิ่นความจริง มันตีเข้ามาเต็มแรงจนเขาแทบหายใจไม่ออก เขามองหน้าเด็กชายอีกครั้ง ริมฝีปากสั่นระริก หนูคือ หนูคือลูกของลุงใช่ไหม เสียงของเขาแหบพร่าเหมือนคนที่ถูกดูดเอาวิญญาณไปครึ่งหนึ่ง เด็กชายขมวดคิ้วมองเศรษฐีอย่างสับสน ลุงพูดอะไรครับ เศรษฐีหลุบตาลง ความรู้สึกผิดถาโถม เข้ามาราวกับคลื่นยักย้าย ภาพหญิงสาวคนนั้นยังชัดเจนในความทรงจำ พิง ผู้หญิงที่เขาทิ้งไปด้วยเหตุผลของสถานะและความกลัว ผู้หญิงที่เงียบหายไปพร้อมคำสัญญาที่เขาไม่กล้าทำตาม น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนพื้นดิน เขาไม่เคยร้องไห้ต่อหน้าผู้ใดมาหลายปีแล้ว แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถหยุดมันได้ เขามองหน้าเด็กชายอีกครั้ง ความคล้ายคลึงที่เขาพยายามปฏิเสธ จมูกตรงรอยยิ้มบางดวงตาที่เหมือนกระจกสะท้อนอดีต หนูจำได้ไหมว่าแม่เคยพูดถึงพ่อไหม เสียงเขาสั่นเครือรอคอยคำตอบด้วยใจระทึก เด็กชายเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะพูดเบาๆ แม่บอกว่าพ่อเป็นคนดี แต่ต้องจากไปเพราะเหตุผลบางอย่าง หัวใจเศรษฐีเหมือนถูกบีบแน่น เขาอยากย้อนเวลา อยากกลับไปแก้ไขทุกอย่าง แต่ไม่มีเวลาให้เสียอีกแล้ว ตรงหน้าของเขาคือชีวิตที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง ชีวิตที่เติบโตขึ้นมาท่ามกลางความลำบาก โดยไม่มีเขาเคียงข้าง ทามลุงไม่ใช่แค่ลุง เขากัดฟันแน่นพูดต่อทั้งน้ำตา ลุงคือพ่อของหนู เด็กชายเบิกตากว้างถอยหลังไปหนึ่งก้าว สีหน้าเปลี่ยนจากสับสนเป็นตกใจ เขามองคนตรงหน้าราวกับไม่เข้าใจว่ากำลังพูดเล่นหรือบ้าไปแล้ว พ่อเหรอครับ เสียงของเขาเบาแผ่วเหมือนกลัวคำตอบที่กำลังจะได้รับ เศรษฐีพยักหน้า ใช่ พ่อผิดเองที่หายไปนาน พ่อไม่รู้เลยว่าหนูมีตัวตนอยู่บนโลกนี้ เด็กชายกำมือแน่น แววตาสั่นไหวระหว่างความโกรธความเศร้า และความไม่เข้าใจ แล้วทำไมเพิ่งมา คำถามนั้นเหมือนมีคมบาดลึกเข้าในใจของเศรษฐี เขาไม่สามารถตอบได้ เพราะไม่มีคำไหนที่เพียงพอจะลบความผิดพลาดของเขาได้เลย เศรษฐีเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดช้าๆ พ่อรู้ว่าพ่อไม่มีสิทธิ์ขออะไรจากหนู แต่พ่ออยากเริ่มใหม่ในฐานะคนที่พร้อมจะอยู่ข้างๆหนูเสมอ เด็กชายยังคงยืนนิ่ง ลมหายใจหนักแน่นสะท้อนความรู้สึกที่ปะทะกันในหัวใจเล็กๆ นั้น เขาไม่รู้ว่าควรจะโกรธควรจะดีใจ หรือควรร้องไห้ดี รอบข้างยังเต็มไปด้วยเสียงเครื่องจักร แต่ในหูของทั้งสองคนกลับมีเพียงเสียง หัวใจที่เต้นโต้ตอบกัน เศรษฐีลุกขึ้นยืนอีกครั้ง เขาเปิดกระเป๋าเสื้อหยิบรูปใบหนึ่งออกมา รูปที่เขาเก็บไว้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เป็นภาพของเขากับพิมพ์ และเด็กทารกคนหนึ่งที่เขาไม่เคยได้พบอีกเลย เขายื่นมันให้เด็กชาย มือสั่นเล็กน้อย นี่คือวันที่พ่อจากไป แต่พ่อไม่อยากให้มันเป็นวันสุดท้ายของครอบครัวเราอีกต่อไป เด็กชายรับรูปไว้อย่างลังเล ดวงตาเริ่มรื้นน้ำตา เขากำมันแน่น ก่อนจะเงยหน้าขึ้น ถ้าพ่อพูดจริง พิสูจน์ให้ผมเห็นได้ไหมครับ คำพูดของเด็กชายเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ เศรษฐีเงียบไปชั่วอึดใจ เขารับรู้ได้ทันทีว่าเพียงแค่คำพูดไม่เพียงพอ ไม่ใช่สำหรับเด็กที่เติบโตมาโดยไม่มีคำว่าพ่อ ได้สิลูก เขาตอบเสียงหนักแน่น พ่อจะพิสูจน์ทุกอย่าง ทุกวันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เด็กชายยังไม่พูดอะไร แต่แววตาของเขาเริ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อย จากแข็งกร้าวกลายเป็นระแวง จากระแวงกลายเป็นเปิดใจเพียงเล็กน้อย เศรษฐีหันไปมองรอบๆไซต์ก่อสร้างอีกครั้ง เสียงตะโกนเสียงค้อนกระแทกเสียงเครื่องจักรกล เขาไม่เคยมองสิ่งเหล่านี้เป็นสถานที่เลี้ยงลูก แต่วันนี้เขาได้เห็นโลกอีกใบ โลกของลูกชายเขา โลกที่เขาไม่เคยย่างกรายเข้ามาเลย พ่อจะไม่ให้หนูต้องแบกกระสอบทรายพวกนี้อีกต่อไป เขาพูดทั้งที่ยังจ้องตาลูก หนูควรอยู่ในโรงเรียนมีสมุดหนังสือและความฝัน เด็กชายหลบสายตา มือยังถือรูปแน่น เสียงของแม่ยังดังก้องในใจเขา พ่อหนูไม่ใช่คนเลว เขาแค่ไม่มีโอกาสกลับมา วันนี้เขากลับมาแล้ว แล้วถ้าพิสูจน์ไม่ได้ล่ะครับ เด็กชายถามเสียงเบาแววตายังท้าทาย ถ้าพ่อหายไปอีก เศรษฐีสูดลมหายใจลึก ก่อนจะหยิบกุญแจรถออกจากกระเป๋า วางมันลงบนพื้นข้างหน้าเด็กชาย งั้นพ่อจะทิ้งทุกอย่างไว้ตรงนี้ เขาพูดช้าๆแต่ชัดเจน ไม่เอาอะไรกลับไปเลยจนกว่าหนูจะยอมให้พ่อเป็นพ่ออีกครั้ง เด็กชายมองกุญแจคันนั้น รถหรูราคาแพงที่จอดอยู่ข้างลานปูน มันสะท้อนแดดจนแสบตา แต่ภาพของพ่อที่ยืนอยู่ตรงหน้า กลับสั่นสะเทือนมากกว่า เขาไม่พูดอะไร แต่เดินเข้าไปยืนใกล้ขึ้น ระยะห่างระหว่างลูกกับพ่อ แคบลงทีละก้าวทีละก้าว จนกระทั่ง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่ทำให้เศรษฐีสะดุ้งเฮือก คุณธนา โทรศัพท์ด่วนจากกรุงเทพครับ มีปัญหาที่บริษัทใหญ่ เศรษฐีหันกลับไปช้าๆ ผู้ช่วยยื่นมือถือมาให้สีหน้าเคร่งเครียด เขารับมันมาถือไว้ แต่สายตายังไม่ละจากลูกชายแม้แต่วินาทีเดียว เสียงโทรศัพท์ดังต่อเนื่อง กดดันให้เขาตัดสินใจ เขามองหน้าไทม์อีกครั้ง ภายในใจของเขากำลังปะทะกันอย่างรุนแรง ระหว่างอดีตที่เคยสร้าง กับอนาคตที่เขาอาจพลาดอีกครั้ง มือเขาสั่น นิ้วแตะหน้าจอโทรศัพท์อย่างลังเล ก่อนจะ ก่อนจะกดปิดสาย เสียงเรียกเงียบลงทันที ผู้ช่วยมองเขาอย่างตกใจ แต่คุณธนานั่นคือสายจากบอร์ดบริหาร เศรษฐีเงยหน้าขึ้น สายตานิ่งแน่วแน่กว่าครั้งไหนในชีวิต บอกพวกเขาไปว่าผมติดธุระสำคัญที่สุดในชีวิต ผู้ช่วยอ้าปากเหมือนจะพูดอะไร แต่เมื่อเห็นแววตาของเจ้านายเขากลับกลืนคำพูดลงคอ พยักหน้าช้าๆแล้วถอยหลังออกไปอย่างเคารพ เศรษฐีหันกลับมาหาเด็กชาย ในแววตานั้นมีทั้งความกลัวความกล้าและความหวัง พ่อเลือกแล้ว เขาพูดด้วยเสียงหนักแน่น พ่อเลือกหนู เด็กชายยืนนิ่งไม่พูด แต่ริมฝีปากเม้มแน่นน้ำตาเริ่มคลอเบ้า ไม่ใช่เพราะคำพูดหวาน แต่เพราะการกระทำที่เขาเห็นกับตา กุญแจรถยังวางอยู่บนพื้น โทรศัพท์ที่ไม่ได้รับสาย และชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขา โดยไม่คิดจะเดินหนีไปอีก ลมแรงพัดผ่าน พาฝุ่นลอยขึ้นมากระทบใบหน้า แต่ครั้งนี้เศรษฐีไม่หลบ เขาก้าวเข้าไปใกล้เด็กชายอีกครั้ง ยื่นมือออกมาเบาๆ ให้พ่อเดินข้างๆหนูได้ไหม เด็กชายมองมือนั้นอยู่นาน เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักทั้งชีวิต แล้วในที่สุด เขาก็ยื่นมือเล็กๆ ออกไป สัมผัสมือของพ่อที่อบอุ่นและสั่นเล็กน้อย นิ้วทั้งสองข้างประสานกัน ไม่แน่นแต่มั่นคง ในช่วงเวลานั้น เสียงรอบข้างหายไปหมด เหลือเพียงสองคนที่ยืนอยู่ในโลกของกันและกัน แต่แล้ว เสียงแตรรถดังขึ้นอย่างกระทันหัน จากอีกมุมของไซต์เศรษฐีหันไปอย่างรวดเร็ว เด็กชายก็เช่นกัน รถบรรทุกคันหนึ่งกำลังถอยหลังด้วยความเร็ว คนขับไม่ได้มองด้านหลังเลยแม้แต่น้อย และในเสี้ยววินาทีนั้น สายตาของเศรษฐีมองเห็นบางสิ่งที่เยือกเย็นที่สุดในชีวิตเขา ชายแก่คนหนึ่ง คนงานที่กำลังเดินข้ามทาง ไม่ทันเห็นรถบรรทุกที่กำลังพุ่งเข้าหาเขา เศรษฐีตะโกนสุดเสียง ระวัง แต่เสียงของเขา อาจจะช้าเกินไปแล้ว รถบรรทุกยังคงถอยหลังด้วยความเร็ว เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มกลบทุกเสียงเตือน คนงานรอบข้างเริ่มหันมา บางคนตะโกนบางคนวิ่งเข้าไป แต่ระยะห่างระหว่างล้อรถกับชายแก่เหลือนิดเดียว เด็กชายเบิกตากว้าง ใบหน้าเขาซีดเผือด เศรษฐีไม่คิดอะไรอีกแล้ว เขาผลักเด็กชายออกไปให้พ้นทาง ก่อนจะวิ่งสุดแรงเข้าไปหาชายแก่คนนั้น ฝุ่นกระจายเต็มอากาศ เสียงแตรยังดังไม่หยุด ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เศรษฐีพุ่งเข้าไปคว้าแขนชายแก่ ดึงเขาออกจากแนวล้อรถเพียงเสี้ยววินาที เสียงเบรกแหลมสูง ตามมาด้วยเสียงโลหะเสียดสีกับพื้นปูน รถหยุดได้ทัน แต่เศรษฐีกับชายแก่ล้มลงไปกองกับพื้น เศษหินเศษทรายบาดผิวหนังจนเลือดซึมออกมา คนงานหลายคนรีบวิ่งเข้าไปช่วย เด็กชายร้องเรียกเสียงดัง พ่อ เขาวิ่งเข้าไปหาทั้งน้ำตา เขากระแทกพื้นข้างๆชายที่เขาเพิ่งรู้จักในฐานะพ่อ มือเล็กๆสั่นเทาแตะลงบนแขนที่ถลอกเต็มไปด้วยเลือด เศรษฐีหายใจหอบแรง แต่ยังฝืนยิ้มให้ลูก พ่อไม่เป็นไร ยังอยู่นี่แล้ว หนูไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว เด็กชายก้มหน้าลง น้ำตาหยดลงบนแผลของพ่อ หัวใจเขาเหมือนถูกเปิดออกจนหมด เขาเข้าใจแล้ว นี่ไม่ใช่คำสัญญาแบบผู้ใหญ่ ไม่ใช่แค่คำพูดที่หวานหู แต่คือการยอมเจ็บตัว เพื่อช่วยคนแปลกหน้า และเพื่อแสดงให้เห็นว่า เขาคือพ่อที่พร้อมจะปกป้องชีวิตใครบางคน แม้จะเพิ่งพบกันวันนี้ก็ตาม เด็กชายสวมกอดพ่อแน่น ราวกับกลัวว่าหากปล่อยไปอีกครั้งเขาจะหายไปตลอดกาล ผมเชื่อแล้วครับพ่อ เสียงนั้นเบาแต่มั่นคง เศรษฐีหลับตาลง ปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาช้าๆ ไม่มีคำพูดใดอีก มีเพียงอ้อมกอดของความผูกพัน ที่เพิ่งได้เริ่มต้นอีกครั้ง เสียงรอบข้างเริ่มกลับมาชัดขึ้นอีกครั้ง เสียงฝีเท้าคนงานที่วิ่งเข้ามา เสียงคนตะโกนเรียกรถพยาบาล เสียงหัวหน้าคนงานที่รีบสั่งให้เคลียร์พื้นที่ แต่สำหรับเศรษฐีและลูกชาย โลกทั้งใบยังคงหมุนช้าๆอยู่แค่ในอ้อมกอดนั้น กลิ่นเลือดกลิ่นเหงื่อและกลิ่นฝุ่นจากพื้นคอนกรีต ทุกอย่างหลอมรวมกลายเป็นความจริง ที่เขาไม่สามารถหลีกหนีอีกต่อไป พ่อกับลูก ไม่ใช่แค่สายเลือด แต่คือสายใจ เศรษฐีพยุงตัวขึ้นอย่างยากลำบาก มือหนึ่งยังคงจับไหล่ลูกไว้แน่น อีกมือหนึ่งหันไปช่วยชายแก่ที่ยังมึนงงกับเหตุการณ์ คุณช่วยชีวิตผมไว้ ชายแก่พูดเบาๆ คุณไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นเลย เศรษฐีส่ายหน้า สายตาเขาอ่อนโยนจนคนรอบข้างรู้สึกถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไป ทุกชีวิตมีค่า เขาตอบเบาๆ ไม่ใช่แค่เพราะผมเป็นเจ้าของที่นี่ แต่เพราะผมเป็นพ่อคนแล้ว คำพูดนั้นเหมือนกระแทกหัวใจของทุกคนที่ได้ยิน แม้แต่หัวหน้าคนงานยังเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะหลุบตาลงด้วยความเคารพ เด็กชายยังคงยืนอยู่ข้างพ่อ เขาไม่ได้พูดอะไรอีก แต่ในแววตาของเขาไม่มีรอยแค้นไม่มีคำถาม มีเพียงแสงบางอย่างที่เริ่มสว่างขึ้น เศรษฐีเดินออกจากลานปูนพร้อมลูกชาย ผ่านสายตาของคนงานที่มองตามอย่างไม่อยากเชื่อสายตา ไม่มีใครเคยเห็นเขาแบบนี้มาก่อน ชายที่เคยเย่อหยิ่ง เย็นชา กลับเดินออกจากไซต์ก่อสร้างพร้อมเด็กชายตัวเล็กๆ มือของทั้งสองยังจับกันแน่น แดดยังร้อนแรง เสียงเครื่องจักรยังทำงาน แต่ภายใต้ความวุ่นวายเหล่านั้น หัวใจของใครบางคน ได้กลับบ้านเป็นครั้งแรกในชีวิต พวกเขาเดินมาหยุดที่หน้ารถหรูคันใหญ่ รถคันเดิมที่เคยหมายถึงอำนาจ แต่ตอนนี้มันดูเล็กลงเมื่อเทียบกับสิ่งที่อยู่ในมือของเขา ลูกชาย เศรษฐีเปิดประตูรถ แต่ก่อนจะขึ้นเขาหันกลับไปมองไซต์ก่อสร้างอีกครั้ง ทุกสิ่งดูเหมือนเดิม แต่ในสายตาของเขามันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เขาไม่เห็นแค่ตึกหรือผลกำไร แต่เห็นคน เห็นชีวิต และเห็นรากฐานบางอย่างที่เขาเคยมองข้าม เด็กชายขึ้นรถอย่างเงียบๆ เขาไม่พูดอะไร แต่อิงตัวกับเบาะอย่างเหนื่อยล้า เศรษฐีปิดประตูอย่างแผ่วเบา ก่อนจะขึ้นนั่งข้างๆ เสียงเครื่องยนต์ติดขึ้นอย่างนุ่มนวล แต่ทั้งคู่ยังไม่ขยับรถ เพราะในความเงียบนั้น มีบางคำถามที่ยังค้างอยู่ในใจเด็กชาย พ่อ เสียงนั้นดังขึ้นเบาๆ เศรษฐีหันมา ครับทำ เด็กชายมองออกไปนอกกระจก แสงแดดลอดผ่านคิ้วตึก แสงจ้าแต่ไม่แสบตาเท่าใจที่ยังสับสน แล้วจากนี้ไป พ่อจะทำยังไงกับผม คำถามนั้นไม่ใช่แค่เรื่องความรับผิดชอบ แต่มันคือคำถามแห่งการยอมรับ เศรษฐีมองลูกชายตรงๆ ไม่มีหลบสายตาอีกแล้ว ไม่มีคำโกหก ไม่มีข้ออ้าง พ่อจะเริ่มจากการขอโทษ เขาพูดช้าๆ แล้วพ่อจะเรียนรู้ว่าจะเป็นพ่อที่ดีได้อย่างไร ไม่ใช่ด้วยเงิน แต่ด้วยการอยู่ตรงนี้ ข้างๆหนูทุกวัน เด็กชายเงียบไป เขายังไม่ยิ้ม แต่แววตานั้นอ่อนลง เขาหันมามองพ่อ ถ้าพ่อพูดจริง อย่าทิ้งผมอีก เศรษฐีพยักหน้าแน่น ไม่มีวัน ไม่มีคำพูดไหนยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นในเวลานี้ เพราะสำหรับเด็กชายคนหนึ่ง แค่พ่อไม่ไปไหน มันคือคำมั่นที่เขาเฝ้ารอมาทั้งชีวิต และในรถหรูคันนั้น ท่ามกลางความเงียบที่อบอุ่น สองชีวิตที่เคยแยกจาก กำลังเริ่มต้นใหม่ ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยคำว่า ครอบครัว รถค่อยๆเคลื่อนออกจากไซต์ก่อสร้าง เสียงล้อบดไปกับพื้นถนนดังเบาๆ แสงแดดยามบ่ายส่องลอดผ่านกระจกหน้า ตกกระทบใบหน้าของเด็กชายที่นั่งเงียบข้างพ่อ เขายังไม่พูดอะไร แต่เอนศีรษะพิงเบาะหันไปมองถนนเบื้องหน้า เศรษฐีเหลือบตามองลูกเป็นระยะ สีหน้าของเด็กชายยังนิ่ง แต่แววตาไม่แข็งกร้าวเหมือนก่อนหน้านี้อีกแล้ว ภายในรถไม่มีเสียงเพลง ไม่มีบทสนทนา มีเพียงเสียงลมหายใจสม่ำเสมอ เศรษฐีขับรถช้าๆ เหมือนอยากยืดเวลาระหว่างพวกเขาให้นานที่สุด แล้วทันใดนั้น เสียงของเด็กชายก็ดังขึ้นอีกครั้ง แม่เคยบอกว่าพ่อชอบกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล เศรษฐีชะงัก หันไปมองลูกอย่างประหลาดใจ ใช่ พ่อดื่มแบบนั้นเสมอ เขาตอบพร้อมรอยยิ้มที่เริ่มปรากฏ เด็กชายพยักหน้าเบาๆ แม่เคยทำให้พ่อทุกเช้าตอนที่ยังอยู่ด้วยกัน เศรษฐีนิ่งไป ในอกเขารู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรแน่นขึ้น ทั้งดีใจทั้งเจ็บ เขาไม่รู้ว่าอดีตได้หลงเหลืออะไรไว้ให้ลูก แต่รู้แน่ชัดว่าผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ในหัวใจของลูกเสมอ พรุ่งนี้พ่อจะทำให้หนูบ้าง เขาพูดพลางวางมือลงบนพวงมาลัยแน่นขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่แค่กาแฟแต่ทุกเช้าพ่อจะตื่นพร้อมหนู เด็กชายหันมามอง คราวนี้มีรอยยิ้มเล็กๆบนใบหน้า แม้จะจางแต่ก็จริงใจ แล้วพ่อทำอาหารเป็นเหรอ เศรษฐีหัวเราะในลำคอ ไม่เป็นเลย แต่พ่อจะหัดเพราะพ่อมีเหตุผลมากพอแล้ว เด็กชายหลุดหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นทำให้ในอกของเศรษฐีอุ่นวาบขึ้นมาอีกครั้ง มันไม่ใช่เสียงหัวเราะดัง แต่มันคือเสียงของการเริ่มต้น เสียงที่เขาเฝ้ารอมาโดยไม่รู้ตัว รถเคลื่อนไปอย่างช้าๆผ่านถนนที่มีต้นไม้สองข้างทาง ลมพัดใบไม้ไหว แสงอาทิตย์ทอดยาวลงบนพื้น และภายในรถคันนั้น พ่อกับลูกนั่งอยู่เคียงกัน ไม่ใช่แค่ในระยะ แต่ในหัวใจก็ใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐีเหลียบมองกระจกหลัง ภาพไซต์ก่อสร้างค่อยๆเล็กลงจนกลืนไปกับฉากหลังของตึกสูงและท้องฟ้า เขายังจำทุกวินาทีที่เพิ่งผ่านมาได้ชัดเจน เสียงหัวใจลูกชาย สายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม และคำว่าพ่อที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากปากของเด็กคนนี้ เขาหันไปมองลูกอีกครั้ง เด็กชายยังคงนั่งเงียบ แต่สายตาเริ่มมีแววซุกซนตามวัย ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังกลั้นคำถาม อยากถามอะไรไหม เศรษฐีถามขึ้นเบาๆพลางขยับพวงมาลัยเลี้ยวเข้าซอยเล็ก เด็กชายหันมามอง พ่อเคยเสียใจไหมที่ทิ้งแม่ไป คำถามนั้นเหมือนก้อนหินทุ่มลงกลางใจ เศรษฐีเงียบไปทันที เขาไม่คาดคิดว่าจะได้ยินคำถามนี้เร็วขนาดนี้ แต่เขารู้ดีว่านี่คือคำถามที่เขาต้องเผชิญ พ่อเสียใจมาก เขาตอบเสียงเรียบ พ่อคิดถึงแม่ทุกวันคิดถึงสิ่งที่ควรจะเป็นและสิ่งที่ไม่เคยได้เกิดขึ้น เด็กชายฟังเงียบเงียบไม่มีการแทรกไม่มีการตัดบท เขาฟังเหมือนอยากรู้จริงๆว่าผู้ใหญ่ตรงหน้ากำลังคิดอะไร พ่อคิดว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้พ่อคงทำทุกอย่างให้มันต่างออกไป เศรษฐีพูดต่อ แต่เพราะมันย้อนเวลาไม่ได้พ่อเลยเลือกที่จะเริ่มใหม่กับลูก มือของเขาข้างหนึ่งยังจับพวงมาลัย อีกข้างเอื้อมมาแตะแขนลูกชายเบาๆ พ่อขอชดใช้ด้วยเวลาทั้งหมดที่พ่อยังมี เด็กชายพยักหน้าเบาๆ เขาไม่พูดอะไร แต่แววตาเริ่มอบอุ่นขึ้นอย่างชัดเจน เศรษฐีขับรถต่อไปเรื่อยๆ จนถึงร้านอาหารเล็กๆ ริมทาง เขาจอดรถหันมายิ้ม หิวไหมลูกพ่อยังไม่เคยได้นั่งกินข้าวกับหนูเลยสักมื้อ เด็กชายยิ้มออกมาในที่สุด ถ้าพ่อเลี้ยงผมกินได้หมดเลยครับ เศรษฐีหัวเราะเบาๆ นั้นมื้อนี้พ่อขอเริ่มเป็นพ่อจริงๆ จากตรงนี้ เขาลงจากรถเปิดประตูให้ลูก เด็กชายกระโดดลงมาอย่างมั่นใจ ยืนข้างพ่อของเขาโดยไม่ต้องมีคำสั่ง ทั้งสองเดินเข้าไปในร้าน มือเล็กๆ ค่อยๆยื่นมาแตะข้างมือของชายวัยกลางคน เศรษฐีรู้สึกถึงแรงสัมผัสนั้น เขาหันมามองมือของลูก แล้วค่อยๆจับไว้แน่นขึ้น ในแวบนั้น เขาไม่ใช่แค่เศรษฐีผู้มีอำนาจ แต่คือพ่อคนหนึ่ง ที่เพิ่งได้พบความร่ำรวยที่แท้จริงในชีวิต กลิ่นอาหารลอยมาแตะจมูกทันทีที่พวกเขาเดินเข้าไปในร้าน เป็นร้านเล็กๆที่มีโต๊ะไม้เก่าๆอยู่เพียงไม่กี่ตัว เสียงช้อนกระทบจาน เสียงคนพูดคุยเบาๆ ทุกอย่างอบอุ่นกว่าที่เศรษฐีเคยสัมผัสมานาน พนักงานหญิงวัยกลางคนเดินเข้ามาต้อนรับ นั่งตรงนี้เลยค่ะคุณลูกค้า เศรษฐีพยักหน้าก่อนดึงเก้าอี้ให้ลูกชาย เด็กชายยิ้มเล็กๆ ปกติพ่อเคยกินร้านแบบนี้ไหมครับ เศรษฐีหัวเราะ ไม่เลยนี่เป็นครั้งแรก แต่มันอร่อยกว่าร้านหรูแน่ๆถ้าหนูนั่งอยู่ตรงข้ามพ่อ เด็กชายหลุดหัวเราะเสียงใส รอยยิ้มนั้นเติมเต็มบางอย่างในใจเศรษฐีที่ขาดหายมานาน พวกเขาสั่งอาหารง่ายๆ ข้าวผัดไข่เจียวซุปใสกับหมูตุ๋น เด็กชายดูมีความสุขกับการเลือกเมนู เศรษฐีก็มีความสุขกับการมองดูเขา ตอนเด็กๆแม่เคยทำไข่เจียวให้ผมทุกเช้าเลยครับ แล้วอร่อยไหม เศรษฐีถามยิ้มยิ้ม ไม่อร่อยเลยครับ เด็กชายหัวเราะ ไม่บ้างเค็มบ้าง แต่ผมชอบมากที่สุดเลย เศรษฐียิ้มเงียบเงียบไม่มีคำพูดใดทดแทนความอบอุ่นที่ได้ฟังเรื่องของแม่เขาจากปากลูก ไม่นานอาหารก็มาวางตรงหน้า กลิ่นหอมลอยฟุ้งจนเด็กชายตาโต เขาหยิบช้อนเร็วเกินไปจนซุปหกนิดหน่อยบนโต๊ะ เศรษฐีรีบคว้าทิชชู่มาเช็ดให้ ค่อยๆลูกเดียวลวกปาก เด็กชายหยุดเล็กน้อยมองพ่อ เป็นครั้งแรกที่มีคนพูดแบบนี้กับเขา ไม่ใช่เสียงดุ ไม่ใช่คำสั่ง แต่คือความห่วงใยที่แท้จริง เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆขณะคนซุปช้าๆ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับ ว่าผมจะมีพ่อแบบนี้จริงๆ เศรษฐีวางช้อนลงช้าๆ มองลูกด้วยสายตาที่สั่นไหว พ่อก็ไม่เคยคิดเหมือนกัน ว่าพ่อลืมสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตไปได้นานขนาดนี้ ทั้งสองคนไม่ได้พูดต่ออีกนาน พวกเขากินข้าวไปเงียบๆ แต่ในความเงียบนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึก ความรู้สึกที่ไม่ต้องการคำอธิบาย แค่การนั่งกินข้าวด้วยกันสำหรับพวกเขาในตอนนี้ก็เพียงพอแล้ว แล้วทันใดนั้น เด็กชายก็วางช้อนลง ยืดตัวขึ้นเล็กน้อยก่อนถามด้วยสีหน้าจริงจัง พ่อครับ ถ้าวันหนึ่งผมเก่งขึ้นรวยขึ้น ผมจะดูแลพ่อได้เหมือนที่พ่อดูแลผมไหมครับ เศรษฐีถึงกับชะงัก เขายิ้มออกมา น้ำตาเอ่อขึ้นที่ขอบตาอีกครั้ง พ่อไม่ต้องการให้ลูกดูแลด้วยเงินเลย เขาตอบเสียงแน่น แค่ลูกเรียกพ่อว่าพ่อทุกวัน แค่นั้นพ่อก็มีมากกว่าทุกอย่างแล้ว หลังจากมื้ออาหารแสนเรียบง่ายผ่านไป ทั้งสองเดินออกจากร้านด้วยรอยยิ้มที่ยังไม่จาง ท้องฟ้ายามเย็นเริ่มเปลี่ยนสี จากฟ้าสว่างกลายเป็นสีส้มอ่อนอมทอง ลมเย็นพัดเอื่อยเสียงใบไม้ไหวเบาๆเหมือนโลกก็รู้ว่า วันนี้หัวใจสองดวงได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เศรษฐีเดินช้าๆข้างลูกชาย มือของเขายังคงกุมมือน้อยๆไว้อย่างมั่นคง ครั้งนี้ไม่ใช่การจับเพราะกลัวลูกหาย แต่เป็นการจับไว้เพราะเขาไม่อยากปล่อยให้หลุดไปอีก ทามเขาเรียกชื่อของลูกเบาๆ เด็กชายหันมามอง ครับพ่อ เสียงนั้นยังคงแปลกใหม่สำหรับเขา แต่ทุกครั้งที่ได้ยินมันเติมเต็มช่องว่างในหัวใจที่เคยว่างเปล่า พรุ่งนี้เราไปโรงเรียนด้วยกันนะ เศรษฐียิ้ม พ่ออยากรู้ว่าวันหนึ่ง เด็กชายที่ไซต์ก่อสร้าง จะกลายเป็นคนแบบไหนถ้ามีคนอยู่เคียงข้าง เด็กชายพยักหน้า สีหน้าทั้งอายทั้งตื่นเต้น แล้วพ่อจะไปทำงานไหมล่ะครับ เขาถามแกล้งๆด้วยแววตาสุขสน เศรษฐีหัวเราะ ไม่ไปไหนทั้งนั้นถ้าลูกยังต้องการพ่อ พวกเขาหยุดยืนริมถนน มองดวงอาทิตย์ที่กำลังตกดินอยู่ไกลลิบ เศรษฐีมองหน้าลูกชายอีกครั้ง ภาพของพิมพ์ หญิงสาวผู้จากไปอย่างเงียบงัน กลับชัดเจนในใจอีกครั้ง เขาพูดเบาๆราวกับส่งเสียงไปถึงเธอบนฟ้า ขอบคุณที่มอบเขาให้พ่อ พ่อจะไม่ปล่อยให้เขาเดียวดายอีกเลย เด็กชายเงยหน้ามองท้องฟ้า สายลมพัดเส้นผมเบาๆ เขายิ้ม ยิ้มที่ไม่มีน้ำตา ไม่มีความเศร้า มีเพียงความหวังที่เริ่มเติบโตในหัวใจ วันหนึ่ง เด็กชายที่เคยทำงานกลางฝุ่นดินและเหงื่อไคลอาจไม่ได้กลายเป็นเศรษฐีเหมือนพ่อของเขา แต่อย่างน้อย เขาจะเติบโตเป็นคนที่รู้ว่า ความรักไม่ได้วัดจากเงินทองหรือความสำเร็จ แต่วัดจากการที่ใครสักคน ยอมกลับมา และอยู่กับเราไม่ว่าช้าหรือเร็วเพียงใดก็ตาม เรื่องราวของพ่อลูกคู่นี้จึงไม่ได้จบลง แต่มันเพิ่งเริ่มต้นอย่างแท้จริง ในวันที่คนสองคน ได้เรียนรู้คำว่าครอบครัวอีกครั้งในชีวิต